ที่ผมบอกว่า พีพีเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงานเป็นมากกว่าเพื่อนเป็นมากกว่าครอบครัวคือเขาอยู่ในหลายๆสังคมของผมมากๆจนแทบจะแบบเข้าใจชีวิตแล้วแล้วเราเรารู้จักกันมากอะไรเงี้ยหมายความว่าเขาทำงานกับผมเขามีชีวิตส่วนตัวที่สนิทกับผมเขาก็รู้จักกับที่บ้านผมผมรู้จักกับที่บ้านเขาเราเป็นเหมือนครอบครัวกันและกันมันเลยทำให้จริงๆแล้วพีพีเป็นมากเขาคือคือเขาเป็นหลายๆอย่างในชีวิตผมมากๆเพราะว่าเขาเข้าใจชีวิตผมมากเราผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าชีวิตเรามันเป็นวงกลมวงหนึ่งที่เราอาจจะไปเหมือนเขาเรียกว่าเหลื่อมกับวงกลมของคนอื่นในสังคมคนอื่นวงกลมของผมพีพีมันเหลื่อมกันเยอะมากโดยที่ผมถึงบอกว่าพีพีเขาพิเศษกับผมมากในเชิงของความเป็นตัวตนของผมอะไรเงี้ยครับการมี พีพีตลอดการเดินทางที่ผ่านมาจนมาถึงตอนนี้มันทำให้ผมพัฒนาและเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพผมคิดว่ามากกว่าการที่ผมเดินคนเดียวอะไรเงี้ยผมเลยถึงบอกว่าถ้าไม่มี พีพีมันมันอาจจะไม่มีผมที่เป็นผมตอนนี้เพราะเราเราช่วยเหลือกันแล้วเราสอนกันเราเราเรียนรู้จากกันและกันตลอดอะไรเงี้ยครับ จริงๆตัวแรกก็ B plus นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ สมองในเรื่องของความจำหรือการบำรุงสมองอะไรเงี้ยครับส่วนตัวนี้ Vital Immutime เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนะครับผมโดยที่ เราเราเล่นคำพ้องเสียงของ by time กับเรื่องของ time เวลาครับเป็น Immutime ก็คือเวลาที่เราต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันกับ Immutime ก็คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วย by time เราเราก็ได้ทีม อาร์ แอนด์ ดี มามาช่วย develop ตัวตัว Immutime ตัวนี้ครับด้วยด้วยคอนเซปต์ที่เหมือนกับว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่เหนือกว่าเหนือกว่าที่เราเหมือนกับว่าเคยเคย เคยเสริมสร้างกันอยู่ในทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับก็อธิบายอย่างนี้คือจริงๆแล้วร่างกายของเรามันประกอบด้วยภูมิคุ้มกันสองประเภทนะครับประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า innate immunity อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า adaptive immunity ครับ innate immunity เนี่ยเป็นภูมิคุ้มกันที่เรามีโดยมีแต่กำเนิดหมายความว่าเราเกิดมาเนี่ยเรามี innate immunity ก็คือ เราอาจจะเห็นอาหารเสริมที่เหมือนกับว่าช่วยในช่วยในเรื่องนี้ครับในตลาดมันก็คือเบต้ากลูแคนอะไรเงี้ยครับซึ่ง innate immunity มันคือภูมิคุ้มกันด่านแรกภูมิคุ้มกันทั่วไปที่อาจจะช่วยช่วยในเรื่องของแบบ การเรื่องช่วยช่วยภูมิคุ้มกันร่างกายแบบทั่วไปเออผมตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ยพวกแบบ แผลฟกช้ำหรือว่าแบบหกล้มเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเป็นภูมิคุ้มกันด่านแรกของร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตัวที่สองเขาเรียกว่า adaptive immunity มันเป็นภูมิคุ้มกันที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นได้เองหรือว่าเป็นภูมิคุ้มกันที่จำเพาะเจาะจงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วสิ่งสำคัญของ adaptive immunity เนี่ยเขาเรียกว่า antibody ที่มันจะไปคอย ดักจับเชื้อโรคหรือว่าไวรัสพวกโควิด เอช ไอ วี หรือว่าอีสุกอีใสอะไรต่างๆครับที่เป็นแบคทีเรียกับไวรัสทั้งหมดอะไรเงี้ยครับซึ่ง Vital Immutime เนี่ย มีเขาเรียกว่า L-tryptophan เป็นเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งครับซึ่งเป็นเป็นเป็นตัวยึดกรดอะมิโนหลายๆชนิดให้รวมกันแล้วกลายเป็นขาตัว Y หรือว่าเป็นแอนติบอดีที่ที่ผลิตได้เองจากจากร่างกายอะไรเงี้ยครับบวกกับเบต้ากลูแคนก็มีด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มีเป็นเป็น hero ingredient ก็คือไบไทม์ตามชื่ออะไรเงี้ยไบไทม์ก็ช่วยในเรื่องของการยับยั้งจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในร่างกายเราอะไรเงี้ยเพื่อที่จะไปต่อต้านกับแบคทีเรียที่เข้ามาในร่างกายเราแล้วก็สรรพคุณไบไทม์อีกมากมายอะไรเงี้ยครับยาวนิดนึงขอโทษด้วยครับ
บิวกิ้นอันนี้ใช้เวลา คิดค้นนานไหมลูก
นานครับก็จริงๆตัวนี้เริ่ม เริ่มทำตั้งแต่ปล่อย B plus ครับตั้งแต่ประมาณเดือนเก้าของปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยๆ develop มาเรื่อยๆใช้เวลาศึกษาอยู่ หลายเป็นเดือนเหมือนกันครับเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับถึงจะเริ่มเริ่มผลิตเริ่มทำอะไรเงี้ยครับพี่หนุ่ม ทำทำเกือบจะทั้งหมดเลยครับตั้งแต่การเลือกฟังก์ชันก่อนว่าเราเราอยากจะลงไปอยู่ในในฟังก์ชันไหนของของการดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยรวมถึงการ develop concept การลงมาว่าแล้วเราจะช่วยเรื่องนี้ยังไงลงไปศึกษามันก่อนว่า nature ของของสิ่งที่เราจะลงไปลงไปเสริมเนี่ยมันมีอะไรบ้างเสร็จแล้วมันมีอะไรที่อยู่ในตลาดบ้างแล้วเราจะเราจะเสริมให้สิ่งที่คนผู้บริโภคเนี่ย consume เข้าไปเนี่ยเขาจะได้อะไรที่เหนือกว่าเหนือกว่าที่เขาใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ยังไงอะไรเงี้ยครับก็มีการปรึกษากับทีม อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็คิดคอนเซปต์วางสูตรอะไรเงี้ยครับแล้วก็ออกแบบจนจนเหมือนกับว่าทำ marketing อะไรเงี้ยก็จริงๆก็อยู่ตั้งแต่ต้นจนถึงจนถึงจบเลยเหมือนกันนะครับทำทำเกือบทุกอย่างแต่ว่าก็มีทีมมีทีมของ Vital ช่วยทำด้วยรวมถึงเราก็มีทีม อาร์ แอนด์ ดี มีทีม outsource ด้วยที่เหมือนกับว่ามาช่วยๆกันทำอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็จะลงลงไปอยู่ในในในทุกๆ process อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
พอมาถึงตัวที่สองเนี่ยแสดงว่าตัวแรกมัน success มากตัวนี้ก็เลยต้องมาที่ต่อเนื่องเลย
ก็ประสบความสำเร็จประมาณนึง <laughs> อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหแบบตูมตามมากแต่ก็ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยที่เหมือนกับว่าสนับสนุนแล้วก็เหมือนกับว่าช่วยช่วยทำให้เหมือนกับว่า B Plus มันมันมันมาถึงตรงนี้อะไรเงี้ยครับส่วนตัวที่สองก็เรารู้สึกว่าเราอยากจะ diversify ไลน์ของของของ well-being ในในในเทอมของ Vital อะไรเงี้ยให้มันกว้างขึ้นให้มันไปอยู่ในชีวิตของคนได้ในหลาย ๆ aspect มากขึ้นอะไรเงี้ยครับใน definition ของ Vital แล้วกันจริง ๆ ผมมาสร้างแบรนด์นี้แล้วก็ define มันว่ามันเป็น invest in well-being อะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งใน well-being เนี้ยผมไม่ได้ไม่ได้จำกัดมันว่ามันเป็นแค่ supplement หรือว่ามันเป็นอะไร แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้มันเป็น lifestyle well-being อะครับในอนาคตเราอาจจะแตกลายมันออกไปทำเป็น casual supplement แบบไปเป็นของแบบที่มัน short cycle มากขึ้นแก้ solution ที่มันสั้นมากขึ้น หรือว่าไปอยู่ในฟอร์มอื่นๆ ไปอยู่ในฟังก์ชันอื่นๆที่ที่ยังอยู่ในใน umbrella ของ well-being อะไรเงี้ยครับคือเราอยากทำอะไรที่มันแบบหลากหลายไปอยู่ในชีวิตคนได้ในหลาย ๆ ที่อะไรเงี้ยยกระดับชีวิตคนจริงๆอยากจะให้ experience ที่ที่ดีขึ้นกับกับกับชีวิตเราอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าตอนนี้ธุรกิจเราอะขยับขยายมากขึ้นมากขึ้นเริ่มเป็น ซี อี โอ เต็มตัวแล้ว
โอ
อ่ะมันจะจริงจังเรื่องธุรกิจแบบว่าเป็นเปิดเป็นบริษัทใหญ่เลยไหม
้ ตัวเราอะจริงจังมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ที่ผมว่ามันมันมันยังเปิดแบรนด์มาได้แค่ไม่ไม่ถึงหนึ่งปีเลยอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็เป็น Product ที่สองเราก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดแล้วพี่หนุ่มอยากให้มันแบบโตขึ้นอยากให้มันกว้างขึ้นอยากอยาก diversify มันให้ไปอยู่ในในหลาย ๆ ช่วงของชีวิตมากขึ้นไปอยู่ในหลาย ๆ จังหวะของชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อยากทำให้ดีที่สุดแล้วกันไม่ไม่ได้แบบเหมือนว่าวางว่าเราเราจะแบบโอ้โหไปแบบใหญ่โตอะไรแค่ไหนเราเราทำเพราะว่าเราเรามี passion กับมันเราสนุกแล้วเรารู้สึกว่าเราเราอยากจะเขาเรียกว่า unbasic need ของชีวิตเรามันมันแบบถูกเสิร์ฟครับมันอาจจะเป็นเป็น need ที่เอ้ยจริงๆเราอาจจะใช้ชีวิตแบบนี้มันก็มันก็ลงตัวแล้วมันก็ดีอยู่แล้วแต่เราอยากจะนำเสนออะไรที่มันดีขึ้นไปอีกที่ที่ที่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆสำหรับ Vital Immutime อะครับในในท้องตลาดส่วนใหญ่ในเรื่องของภูมิคุ้มกันเนาะก็เราก็จะเห็นกันแบบชัดๆก็จะเป็นเนี่ยครับเบต้ากลูแคนที่ที่เราเห็นกันเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยรวมถึงวิตามินซีหรืออะไรต่างๆเนาะซึ่งซึ่ง Vital Immutime เนี่ยมีหมดเป็น พี โอ พี ส่วนสิ่งที่แตกต่างอย่างที่ผมบอกมันคือ adaptive immunity ซึ่งจริงๆแล้วผมพยายามจะลงไปศึกษาสิ่งนี้แบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยว่าจริงๆแล้วสร้างร่างกายของเรามันไม่สามารถสร้างแอนติบอดีได้เองการที่เราเอา amino acid ห้าตัวนี้แล้วมีหนึ่งตัวคือ L-tryptophan แล้วรวมมันให้ให้ให้มันกลายเป็นขาตัว Y หรือแอนติบอดีเนี่ยอันนี้มันเป็น innovation ของ Texas ว่ามันมันเป็น innovation ที่ที่ยังไม่มีใคร offer ในตลาดอะไรเงี้ยมันมันมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันใหม่มากๆเลยนะเท่าที่เราเหมือนกับว่าไปไป research มาว่าในตลาดตอนนี้มันมีอะไรบ้างอะไรรวมทีม อาร์ แอนด์ ดี เราก็ได้ทีม อาร์ แอนด์ ดี ที่เก่งมากๆอะไรเงี้ยครับก็เลยเราแบบได้ได้สินค้าที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็แล้วก็มีฟังก์ชันที่เหนือกว่าอะไรเงี้ยครับก็จริงๆผมว่าเราเราเราก็ได้ feedback ที่ที่ดีมาตลอดทางนะครับตั้งแต่เราจะเริ่มทำจนถึงเราเริ่มปล่อยจนถึงเราคนได้ได้เริ่มลองกินจนถึงเราได้เห็น feedback ของคนที่กินแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราตั้งใจทำอะไรเราอยากพัฒนาอะไรแล้วเราลงไปศึกษาแล้วเราเราเราดู cycle ของมันจนมันจบแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งที่มันเหนือกว่าความสำเร็จในในเชิงแบรนด์มันคือความสำเร็จที่เรารู้สึกว่าเราได้ยกระดับชีวิตของคนจริงๆอะไรเงี้ยเราได้ทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นแล้วเราอยากให้แบบชีวิตของของคนอื่นๆที่เข้ามาบริโภคของเรามันดีขึ้นไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีแล้วมันก็อยากให้เราเหมือนกับว่าอยากจะไปพัฒนาในเรื่องอื่นๆอีกอะไรเงี้ยครับสำหรับ Vital Immutime นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อย่างที่บอกคือช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับผมแล้วก็ อย่างที่ผมว่าในในในช่วงชีวิตของเราในในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานี้อะไรเงี้ยครับเราอาจจะใช้ชีวิตอยู่กับอย่างที่ก็อย่างที่รู้กันมันมันโควิดอะไรเงี้ยครับทำให้เราอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นต้องเจอกับไวรัสมากขึ้นอะไรเงี้ยรวมถึงสิ่งอื่นๆมันทำให้เราระวังมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ในในในทางกลับกันพอเราพอเราเครียดอะไรเงี้ยครับมันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยทำงานได้แย่ลงอะไรเงี้ยครับก็สำหรับ Vital Immutime ผมรู้สึกว่ามันมันมันเข้าไปช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันเราที่ร่างกายเรามีอยู่แล้วให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้นบวกกับสร้างสิ่งที่ร่างกายเราไม่สามารถสร้างขึ้นได้เองอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงกับชีวิตในทุกวันนี้น้อยลงแล้วทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ ผมว่างานแสดงมันเป็นมันเป็นอะไรที่ ที่ยากยากกว่างานงานเพลงครับหมายความว่าคำคำว่ายากคือหมายความว่าการที่เราจะลงไปทำงานอะไรอ่ะมันยากกว่าในมุมที่ว่างานแสดงมันเหมือนเราเราในฐานะนักแสดงอ่ะเราเราต้องเราต้องเจองานที่ใช่ด้วยหมายความว่าผมรู้สึกว่างานแสดงมันคือการที่ทีมงานหรือผู้กำกับหรือว่างานงานนั้นนะเขาต้องอยากทำงานกับเราเราต้องตรงกับกับสิ่งที่เขาต้องการด้วยอะไรเงี้ยบวกกับสองคือเราก็ต้องอยากทำงานกับเขาด้วยเราก็เหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่ามันต้องเป็นสองข้างที่ซิงก์กันนะครับเราถึงจะมาทำงานร่วมกันได้ซึ่งหมายความว่าเวลาเราทำงานการแสดงมันเป็นงานที่เราต้องใช้ effort เยอะมันใช้เวลานานเราใช้แบบพลังกายพลังความรู้สึกเยอะอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่ามันอาจจะมีเข้ามายากนิดนึงต่างจากงานเพลงที่จริงแล้วงานเพลงมันเหมือนตัวเราเองเป็นผู้กำกับของงานเราเองเราสามารถควบคุมสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอแล้วเราก็ลงไปเป็นนักแสดงเองอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันเลยเหมือนกับว่าอาจจะมีไทม์ไลน์หรืออะไรต่างๆที่ชัดเจนกว่ามี direction ที่ชัดเจนกว่าอะไรเงี้ยส่วนงานแสดงมันอาจจะต้องรองานที่ใช่หรือว่าถูกจริตเราถูกจริตเขาแบบสุดท้าย spark กันถึงจะได้ร่วมงานกันอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆก็ยังมี passion กับงานแสดงอยู่แล้วก็ยังรอยังรอโอกาสดีๆแล้วยังรอแบบพี่ๆแบบที่แบบอยากร่วมทำงานกับเราแบบมาแบบชวนเราอยู่เราก็แบบหาโอกาสในงานแสดงที่เรารู้สึกว่าเราอินอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับเลือกมากขึ้นไหมจริงๆก็เลือกก่อนอันนี้ก็คือเลือกเลือกอยู่แล้วอะไรประมาณนึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบโอ้โหยากเล่นตัวแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานที่เราเราอินแล้วเราเราแบบมี passion กับมันแล้วสุดท้ายแล้วสิ่งนี้มันจะกลับมา drive เราทำทำให้เราแบบทำมันออกมาได้อย่างดีที่สุดจากจากสัญชาตญาณของเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆอย่างแปลรักหรือว่าอย่างรักสุดใจหรืองานที่ผ่านมาเนี่ยผมก็อินทุกอันนะผมก็แบบมีความสุขที่ได้ทำทุกอันอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะมากกว่าในช่วงนี้ที่มันอาจจะยังไม่มีงานไหนที่เราอาจจะเหมาะกับงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเหมือนกับว่าที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาผมก็มีไป cast งานการแสดงบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเหมือนกับว่ามันก็ยังยังไม่คลิกยังไม่แบบ spark ลงเอยกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ ซีซีรีส์วายไทยตอนนี้เหรอครับจริงๆผมว่าซีซีรีส์วายไทยตอนนี้ก็ก็ก็ยังก็ยังมีผลตอบรับที่ดีอยู่นะหมายถึงว่าที่ที่ผ่านมาผมว่าซีซีรีส์วายก็เป็นก็เป็นซีรีส์ประเภทหนึ่งแหละนี่ผมผมผมก็ผมสำหรับผมผมว่ามันก็คือซีรีส์ธรรมดาไปแต่ว่ามันเป็นซีรีส์อีกอีก category หนึ่งแล้วกันอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าอย่างล่าสุดก็ยังเห็นเหมือนกับว่าก็ยังมีซีรีส์เรื่องใหม่ๆออกมาก็ยังได้รับผลตอบรับที่ดีอยู่ ก็ก็ดีอยู่ยังยังยังเป็นตลาดที่ที่ยังน่าสนใจแล้วก็ยังคึกคักกันอยู่อะไรเงี้ยครับจริงๆผมไม่ได้ผมไม่ได้ปิดกั้นนะจริงๆผมรู้สึกว่าเอ่อมันมันเป็นเรื่องของอย่างที่บอกงานแสดงมันเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสที่เข้ามาแล้วมันมันเป็นจังหวะที่มันท้าทายสำหรับเรามันปลุกไฟในตัวเราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะลงไป involve ในโปรเจกต์นี้อยากลงไปเหมือนผมผมผมจะใช้คำว่าเวลาเราทำงานแสดงอะไรเราเหมือนเราเวลาผมว่าทุกๆงานแหละเวลาทำงานอะไรเราเหมือนเราถวายชีวิตให้มันอะเราแบบเราเต็มที่ให้มันอะเราแบบเอาทั้งกายทั้งใจลงไปทำมันจริงๆอะไรเงี้ยผมว่ามันยังไม่เจองานที่ที่มันแบบคลิกกันทั้งสองฝั่งมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งผมผมแบบผมไม่ได้จำกัดว่ามันจะเป็นวายหรือไม่เป็นวายนะคือถ้าเป็นวายแล้วสุดท้ายมันมันคลิกเรามันมันมันสามารถ motivate เราได้อะผมก็ทำหรือถ้าเป็นงานที่ไม่ใช่เราก็ทำเหมือนกันอะไรเงี้ยผมผมแบบไม่ได้แบบเหมือนแบ่งแบ่งแยกว่าเฮ้ยอันนั้นทำอันนี้ไม่ทำขนาดนั้นเลยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
พูดถึงกระแสของ บิวกิ้นพีพีนะคะตอนนี้ก็คือล่าสุดแฟนๆก็ ร่วมแสดง congratulation anniversary ห้าปีกันด้วย moment ของเราทั้งคู่
ครับ ผมผมไม่ได้เล่น Twitter ไงใช่ก็จะแบบส่วนใหญ่ถ้าถ้าเราเห็นก็จะแบบมีคนส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยครับ
บิวกิ้นเหมือนว่าเราไปออกรายการรายการหนึ่งอะแล้วเราบอกว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีพีพีอะเราอาจจะไม่ถึงมาถึงจุดนี้เลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ผมผมกับพีพีเราเราผมเรียกว่าเราเราเริ่มเราเริ่มการทำงานตรงนี้มาด้วยกันแล้วกันเราเรารู้จักกันมาก่อนที่เราจะมาเริ่มเข้ามาสู่ในในวงการนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเราเริ่มพร้อมกันแล้วผมว่ามันพิเศษตรงที่การที่เราจะเริ่มมันมันน้อยมันอาจจะน้อยคนนะครับที่เหมือนกับว่ามีมี step การเดินทางในการทำงานแบบเคียงข้างกันมาตลอดเลยสำหรับผมกับพีพีผมรู้สึกผมรู้สึกถึงสิ่งนั้นไม่ว่าการจะเป็นเหมือนกับว่ามีโอกาสได้ทำอะไรใกล้ๆกันมีโอกาสได้เล่นซีรีส์พร้อมกันต่อยอดมาใกล้ๆกันเติบโตประสบความสำเร็จมาพร้อมๆกันอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าผม happy มากเพราะว่าเหมือนว่าเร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 า support กันแล้วเรา educate กันอะไรเงี้ยหมายความว่ามันมีหลายๆอย่างที่เราเห็นวิธีการรับมือกับปัญหาของกันและกันแล้วเราก็เรียนรู้จากกันและกันรวมถึงเราก็ช่วยเหลือกันและกันอะไรเงี้ยมันมันเลยทำให้เราผมรู้สึกว่าการมี พี พี ตลอดการเดินทางที่ผ่านมาจนมาถึงตอนนี้มันทำให้ผมพัฒนาและเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ ผมคิดว่ามากกว่าการที่ผมเดินคนเดียวอะไรเงี้ยผมเลยถึงบอกว่าถ้าไม่มี พี พี มันมันอาจจะไม่มีผมที่เป็นผมตอนนี้เพราะเราเราช่วยเหลือกันแล้วเราสอนกันเราเราเรียนรู้จากกันและกันตลอดอะไรเงี้ยครับ
เราจะจับมือกันแบบนี้ตลอดไปไหมบิวกิ้น
ก็ผมว่ามันมันเป็นเรื่องของ ของของโอกาสด้วยอะไรเงี้ยผมว่าที่ผ่านมาด้วยนะครับหมายความว่าที่ผ่านมามันอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าเรามีโอกาสเข้ามาทำงานด้วยกันเรามีโอกาสที่จะต่อยอดอะไรต่อกันมาเรื่อยๆแบบพร้อมๆกันอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงว่าในอนาคตเรายังจะมีโอกาสได้ทำงานต่อไปด้วยกันอีกไหมหมายความว่าในอนาคตมันอาจจะเป็นโอกาสของ พีพีคนเดียวมันอาจจะเป็นโอกาสของผมคนเดียวแล้วอาจจะต้องมีโอกาสของต่างไปแต่ว่าหมายความว่าสุดท้ายคือผมรู้สึกว่าในในเรื่องของในฐานะของความเป็นส่วนตัวเราก็ยังสนิทกันแล้วเราก็ยัง support กันเราก็ยังช่วยกันทุกเรื่องคุยกันทุกเรื่องปรึกษากันได้แล้วก็เรียนรู้ support กันได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของงานแบบมันอย่างที่ผมบอกว่ามันมันไม่ใช่แค่เรื่องของเรามันเป็นเรื่องของคนอื่นๆที่ทำงานกับเราด้วยว่าเขา ยังเห็นภาพหรือ direction การทำงานที่เรายังไปด้วยกันแบบนี้อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
บิวกิ้นกังวลไหมถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดต้องต่างคนต้องต่างไปอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ความรู้สึกเหมือนว่า passion ในการทำงานอ่ะมันลดลงอะไรอย่างเงี้ยบิวกิ้น
ผมว่ามันก็มีส่วนนะจริงๆแล้วหมายความว่าเราเราแต่แต่แต่ในอีกมุมนึงคือเราก็รู้สึกว่าความพิเศษของผมคือหมายความว่าถ้าถ้าวันหนึ่งผมผมมีโอกาสได้ไป พีพีเขาจะดีใจกับผมถ้าวันหนึ่ง พีพีมีโอกาสได้ไปผมก็จะดีใจกับ พีพีเราเราไม่ได้แข่งกันนะเราเราเรา support กันแล้วก็เราอาจจะโหวงนิดนึงเวลาที่เราไปทำงานคนเดียวแต่ผมรู้สึกว่าสุดท้ายคือไม่ว่าใครจะเติบโตไปทางไหนเราต่าง support กันและกันแล้วก็สนับสนุนกันและกันให้ให้ต่างคนแบบมีทางที่ดีที่สุดของตัวเองเสมออะไรเงี้ยครับ
Dialogue เหมือนแปลรักสองเลยเนอะ
ฮะเขาเอาชีวิตผมไปเขียนนะเราเล่นเราเล่น
ไม่เพราะว่าเพราะว่ากินตอบว่าพีพีเป็นมากกว่าครอบครัวจนไม่มีคำนิยามเพราะว่าเป็นอะไรที่พิเศษมาก
คือผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าคือจริงๆแล้วในในในชีวิตเรานะผมผมเชื่อว่าทุกคนแหละเราเรามีชีวิตหลายหลายแง่มุมเราอาจจะมีสังคมเพื่อนเราอาจจะมีสังคมการทำงานเราอาจจะมีสังคมครอบครัวเราเรามีหลายๆสังคมในชีวิตอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมคือที่ผมบอกว่าพีพี เป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงานเป็นมากกว่าเพื่อนเป็นมากกว่าครอบครัวคือ เขาอยู่ในหลายๆสังคมของผมมากๆจนแทบจะแบบเข้าใจชีวิตแล้วแล้วแล้ว เราเรารู้จักกันมากอะไรเงี้ยหมายความว่าเขาทำงานกับผมเขามีชีวิตส่วนตัวที่สนิทกับผมเขาก็รู้จักกับที่บ้านผมผมรู้จักกับที่บ้านเขาเราเป็นเหมือนครอบครัวกันและกันมันเลยทำให้จริงๆแล้วพีพีเป็นมากเขาคือคือเขาเป็นหลายๆอย่างในชีวิตผมมากๆเพราะว่าเขาเข้าใจชีวิตผมมากเราผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าชีวิตเรามันเป็นวงกลมวงหนึ่งที่เราอาจจะไปเหมือนเขาเรียกว่าเหลื่อมกับวงกลมของคนอื่นในสังคมของคนอื่นอะวงกลมของผมพีพีมันเหลื่อมกันเยอะมากโดยที่ผมถึงบอกว่าพีพีเขาพิเศษกับผมมากในเชิงของความเป็นตัวตนของผมอะไรเงี้ยครับ
บิวกิ้นไม่มีคำจำกัดความเลยจริงๆเหรอในเรื่องของความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคน
ไม่ ไม่ไม่มีครับผมไม่เคยพยายามหาคำตอบเลยนะจริงๆแล้วหมายความว่าผมไม่รู้สึกว่าเราเราเราต้องนิยามกันว่าเราแบบเป็นอะไรเราต้องเป็นแค่เพื่อนหรือเราต้องเป็นครอบครัวหรืออะไรผมรู้สึกว่าเออมันก็เข้าข่ายหลายๆอันแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักอันอะไรเงี้ยจนผมไม่รู้ว่ามันผมจะนิยามมันว่าอะไรแต่ว่าคือบอกได้ว่าคือเขาก็เป็นเป็นเหมือนครอบครัวเป็นมากกว่าครอบครัวเป็นเป็นหลายๆอย่างเป็นเขามีความสำคัญกับชีวิตผมมากๆอะไรเงี้ยครับ
เรื่องสัญญากับทางนาดาวหลายคนสงสัยมากว่าเออเหมือนว่าช่วงนี้สัญญาของเราใกล้จะหมดแล้วกับทางนาดาว
ครับ จริงๆผมยังไม่ได้มี plan ไปไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่ที่นาดาวมี plan ที่อยู่ที่นาดาวแล้วก็คือยังยังยังไม่มี plan ออก <laughs> ยังไม่ได้มี plan ออกก็ก็ยังอยู่แล้วก็รอรอรอก็มีจริงๆก็มีคุยกับพี่ๆผู้ใหญ่ตลอดอะไรเงี้ยเรื่องของการวาง direction ว่า ในปีนี้เราเราจะมีทำอะไรอีกเราจะมีมีงานอะไรเราจะวาง direction การเป็นศิลปินของเรายังไงอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็คอยช่วย support เราทั้งในเรื่องของการเป็นนักแสดงการเป็นศิลปินรวมถึงการช่วยดูภาพลักษณ์ของเราในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยนาดาวเหมือนเป็นครอบครัวคอยดูแลชีวิตผมอะไรเงี้ยเรามีอะไรเราก็ไปปรึกษาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องงานหรือไม่ใช่เรื่องงานอะไรเขาก็จะคอยช่วยดูภาพรวมเราให้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อันอันนี้มีได้คุยกับพีพีไหมอะ
ก็มีมีคุยมีคุยครับมีคุยบ้างครับจริงๆคุยแยกกันครับใช่คุยแยกกันเพราะว่าจริงๆสัญญาหมดไม่พร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับของผมต่อต่อไปแล้วครับณวันนี้ผมผมรู้สึกว่าผมมีความสุขกับหลายๆอย่างมากอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าคือถามว่าทำงานแสดงผมมีความสุขไหมผมมีความสุขมากนะหมายความว่าผมทำแปลรักเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นความสุขในแบบที่ไม่รู้ว่าชีวิตนี้เราจะมีโอกาสที่ทำความงานแสดงแล้วมีความสุขแบบนี้อีกไหมอะไรเงี้ยซึ่งก็ยังอยากทำอยู่ยังอยากทำงานแล้วมีความสุขแบบนั้นอีกหรือมีความสุขในอีกแบบนึงอีกแต่ว่าเป็นความสุขจากการทำงานแสดงอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกคือผมว่ามันยากเราก็ยังรออยู่อะไรเงี้ยว่ามีงานอะไรที่มันจะมาปลุกไฟมา motivate เราได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยงานเพลงผมก็ยัง happy มากๆอะไรเงี้ยการทำเพลงมันเป็นผมรู้สึกว่ามันคือศิลปะการสื่อสารคนละแบบอะไรเงี้ยเพลงมันเหมือนเราเป็นผู้กำกับเองเราเราลงไปเขียนเรื่องราวของตัวเราเองได้ได้เต็มที่อะไรเงี้ยมันเป็นโจทย์ของเรามันเป็นเรื่องราวของเรามันเป็นมันเป็นการเล่าเรื่องของมันเป็นเรื่องราวของเราอะไรเงี้ยครับส่วนการทำธุรกิจก็เป็นอีกเรื่องนึงคือผมอย่างที่บอกคือแบบผมโตมาในครอบครัวที่แบบที่บ้านเราก็แบบทำธุรกิจอะไรเงี้ยรวมถึงผมก็เรียน business school แล้วก็จะเรียนเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับการทำธุรกิจอะไรเงี้ยผมว่าคือทั้งหมดทั้งสามอย่างผมรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญคือเรา drive การทำสิ่งนี้ด้วยความสุขคือคืออย่างอย่างแม้กระทั่งธุรกิจนะถึงแม้กระทั่งมันจะถูกถูกนิยามว่าธุรกิจนะผมยังรู้สึกว่าผมมี passion ที่จะทำมันแล้วก็มีความสุขจากการประสบความสำเร็จของผมมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเลขแต่มันคือความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราได้ทำสิ่งนี้แล้วเราได้ความรู้สึกนี้กลับมามันเรามีความสุขอะครับเรามีความสุขผมมองอะไรแบบนี้มากกว่าอะไรเงี้ย
บิวกิ้นพี่ขออนุญาตถามเมื่อกี้บิวกิ้นบอกว่าบิวกิ้นต่อสัญญาไปแล้วตอนนี้สัญญาของบิวกิ้นกับทางนาดาวเป็นกี่ปีแล้วอ่ะ
หมดปีแล้วครับต่อปีหนึ่งมันห้าปีก็เหลือสี่ปีครับ
ตอนนี้ไตรมาสแรกจะมีอะไรให้แฟนๆได้มาฟังไหม
จริงๆอ่าตอนตอนแรกจะมีแต่ว่าพอดีมันมีเรื่องของการคุย direction ใหม่นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับของของทางบริษัทก็เลยตอนนี้โปรเจกต์โฮโฮไว้อยู่แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะหาไทม์ไลน์ใหม่ปล่อยปล่อยในปีนี้อยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันมันเหมือนกับว่าเราเรามาเรามา rearrange plan ใหม่อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่ามีการเลื่อนเลื่อน plan ปล่อยเพลงออกไปอยู่อะไรเงี้ยครับ
spoil ได้ไหมว่าเป็นเพลงอะไรยังไงแนวไหนบ้างอะกิน
ก็จริงๆอยาก spoil แต่ว่ามันแบบเหมือนยังยังยังไม่นิ่งอะไรเงี้ยครับเหมือนกับว่าที่ที่ที่เลื่อนไปเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเรายังจูน direction มีการแบบกลับมาแก้งานอยู่เพราะว่าเหมือนกับว่าเราเราก็อยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดเขาก็อยากทำให้ออกมาดีที่สุดมันเลยเหมือนกับว่าต้องต้องมาหาสิ่งที่ดีที่สุดร่วมกันอยู่อะไรเงี้ยก็เลยก็เลยยังยังยังไม่ได้มี final answer กับกับกับโปรเจกต์เพลงว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงเพราะตอนนี้เหมือนกับว่ากำลังรื้อกันอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
คอนเสิร์ตเนาะสิ้นปีสิ้นเดือนนี้ อ่ะ
Moment House ใช่ไหมครับครับผม
ใช่ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมใกล้ถึงวันแล้ว
ก็ตื่นเต้นครับก็มีการเตรียมตัวเยอะหมายความว่าเรียนเรียนร้องซ้อมเต้นอะไรเงี้ยครับหรือว่าจริงๆแล้วจริงๆ Moment House มันเป็นมันเป็นคอนเสิร์ตออนไลน์ที่ผมว่ามันมันพิเศษมันมันมีความการใส่การแสดงลงไปในนั้นด้วยอะไรเงี้ยมันมันจะเป็นการที่เราไปร้องเพลงอยู่ในฉากที่มันเหมือนเป็นเป็นเหมือนฉากละครเลยอะไรเงี้ยมันมีความมันมีการเล่าเรื่องมันมี motion ที่มันพิเศษกว่าแค่เพลงหรือคอนเสิร์ตทั่วไปอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนว่าค่อนข้างท้าทายมันเหมือนเราทำโชว์เลยอะครับใช่
กินกินอยากบอกอะไรกับแฟนๆที่กำลังรอผลงานเราทุกๆอย่างเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้มีผลงานที่เหมือนกับว่าแน่นอนที่ที่เหมือนกับว่าสามารถบอกไทม์ไลน์ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆก็มีคุยแล้วก็มีการมีการคุยกับพี่ๆพี่ๆเขาก็พยายามหา solution แล้วก็หาโอกาสมาให้เราอยู่อะไรเงี้ยก็มีการปรึกษากันแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีงานที่แบบแน่นอนชัดเจนก็สามารถติดตามได้ทางแบบเพจนาดาวบางกอกหรือว่าโซเชียลมีเดียของผมได้เลยครับผมรออีกนิดนึงคิดคิดว่าตอนนี้แบบทุกคนกำลังแบบทำงานหนักกันอยู่อะไรเงี้ยอ๋อแล้วก็จะมี fan meet เดี๋ยว fan meet ก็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 จะเคาะ timing อีกทีนึงเหมือนกันเพราะว่าช่วงช่วงโควิดนี้ก็อย่างที่บอกแบบทำแบบรวนหลายอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะมี fansign ตามแบบเหมือนกับว่าจังหวัดต่างๆอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
พีพีเป็นไงบ้างเขาเพิ่งปล่อยเพลงด้วยเป็นไงบ้าง
พีพีก็กำกำลังจะปล่อยเพลงวันนี้เขาก็ถ่ายชิ้นงานโปรโมทอยู่อะไรเงี้ยครับเขาก็ตั้งตั้งใจทำมากนะเพลงนี้หมายความว่าเขาก็ไปทำงานกับทีมทีมหนึ่งที่ไม่ใช่ทีมเดียวกับ It's Okay อะไรเงี้ยเขาก็ได้ไปลองลองทำงานแล้วก็ผมว่าเพลงนี้มันมีความเป็นตัวเขาอะไรเงี้ยมันมีสารตั้งต้นจากตัวเขาเขาเป็นคนคิดเขาเป็นคนเหมือนกับว่าวาง direction ของเพลงเพลงนี้อะไรเงี้ยแล้วผมยังไม่ได้ฟังเพลงนะแต่ว่าผมเท่าเท่าที่เราเราเห็นเราเราเราได้ยินมามันก็จะเป็นเพลงที่ represent ความเป็นตัวเขาแหละแล้วเขาก็ตั้งใจมากๆเลยครับก็ฝากเพลง พี พี ด้วยนะครับผม
บิวกิ้นช่วงที่พีพีติดโควิดอ่ะมีเอฟเฟกต์อะไรกับร่างกายกับกายเขาบ้างไหมบิวกิ้นมีโอกาสได้คุยกับพีพีบ้างไหม
พี พี เหรอครับก็เท่าเท่าที่คุยเขาก็ก็ผมว่ามันเป็นอาการทั่วไปอะไรเงี้ยแบบมีไข้หนาวอะไรเงี้ยหรือว่าแบบไออะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้แบบลงปอดหรืออะไรเงี้ยครับก็ก็เป็นอาการเป็นอาการทั่วไปแล้วพอกักตัวครบเขาก็ก็ออกมาอะไรเงี้ยครับสำหรับ Vital Immutime นะครับผมก็เป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันอย่างอย่างเขาเรียกว่า ทั้งภูมิคุ้มกันแบบทั่วไปและภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะเจาะจงนะครับผมก็คือพูดง่ายๆคือนอกจากภูมิคุ้มกันทั่วไปที่ที่เราอาจจะได้ได้รับจาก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 อะไรที่แบบเป็นชีวิตประจำวันของเราก็คือสิ่งที่มันลึกกว่านั้นหรือเจาะจงกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือไวรัสอะไรเงี้ย Vital Immutime ก็ช่วยในเรื่องของ Adaptive Immunity ด้วยอะไรเงี้ยครับรวมถึงมีไวไทม์อันนึงก็ฝากให้ทุกฝาก Vital Immutime ของทุกคนด้วยนะครับผมก็สามารถ pre-order ได้แล้วตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วิทัลไทยแลนด์ ดอท คอม หรือว่า ไลน์ Official ของทาง Vital นะครับผมฝากด้วยครับขอบคุณครับ